พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าพระสุตตันตปิฎกเล่มที่เจ็ด สังยุตตนิกาย สคาถวรรค สูจิโลมสูตรที่สาม สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับบนเตียงชนิดมีเท้าตรึงติดกับแม่แคร่ อันเป็นที่ครอบครองของสูจิโลมยักษ์ เขตบ้านขยา สมัยนั้นแล ยักษ์ชื่อขระ และยักษ์ชื่อสูจิโลมะ เดินผ่านเข้าไปไม่ไกลพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้นแล ยักษ์ชื่อขระ ได้พูดกับสูจิโลมยักษ์ว่า นั่นสมณะ นั่นไม่ใช่สมณะ เป็นสมณะน้อย แต่จะเป็นสมณะหรือสมณะน้อย เราพอจะรู้ได้ ครั้งนั้นแล สูจิโลมยักษ์ได้เข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาคยังที่ประทับ ครั้นแล้วได้เข้าไปเหนี่ยวพระกายของพระองค์ พระผู้มีพระภาคทรงกระเถิบถอยพระกายไปเล็กน้อย ครั้งนั้นแล สูจิโลมยักษ์ได้ถามพระผู้มีพระภาคว่า
ท่านกลัวเราไหมสมณะ
พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า
อาวุโส เราไม่กลัวท่านเลย แต่สัมผัสของท่านเลวทราม
สูจิโลมยักษ์จึงถามว่า
สมณะ เราจะถามปัญหากับท่าน ถ้าท่านไม่กล่าวแก้แก่เรา เราจะทำจิตของท่านให้พลุ่งพล่าน หรือจะฉีกหัวใจของท่าน หรือจะจับที่เท้าแล้วเวียงไปฝั่งโน้นแห่งแม่น้ำคงคา
พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า
อาวุโส เราไม่เห็นใครเลยในโลก ทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ที่จะพึงทำจิตของเราให้พลุ่งพล่าน หรือฉีกหัวใจเรา หรือจับเราที่เท้า แล้วเวียงไปฝั่งโน้นแห่งแม่น้ำคงคาได้ อาวุโส เอาเถอะ ท่านจงถามตามที่ท่านจำนงเถิด
สูจิโลมยักษ์จึงถามว่า
ราคะและโทสะมีอะไรเป็นเหตุ ความไม่ยินดี ความยินดี และความสยดสยองเกิดแต่อะไร ความตรึกในใจเกิดแต่อะไรแล้วดักจิตไว้ได้ เหมือนพวกเด็กดักกาฉะนั้น
พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า
ราคะและโทสะมีอัตภาพนี้เป็นเหตุ ความไม่ยินดี ความยินดี และความสยดสยองเกิดแต่อัตภาพนี้ ความตรึกในใจเกิดแต่อัตภาพนี้แล้ว ดักจิตไว้ได้เหมือนพวกเด็กดักกา ฉะนั้น อกุศลวิตกเป็นอันมาก เกิดแต่ความเยื่อใย คือตัณหา เกิดขึ้นในตนแล้วแผ่ซ่านไปในวัตถุกามทั้งหลาย เหมือนย่านไซ เกิดแต่ลำต้นไทรแล้วแผ่ซ่านไปในป่าฉะนั้น ชนเหล่าใดย่อมรู้อัตภาพนั้นว่าเกิดแต่สิ่งใด ชนเหล่านั้นย่อมบรรเทาเหตุเกิดนั้นเสียได้ ดูกระยักษ์ท่านจงฟัง ชนเหล่านั้นย่อมข้ามห้วงกิเลสนี้ ซึ่งข้ามได้ยาก และไม่เคยข้าม เพื่อความไม่มีภพอีกต่อไป